คลิปแรกกับคลิปที่สองนี่อยู่ด้วยกันนะครับเนาะแล้วก็มาคลิปที่สามคลิปที่สามคือเมื่อคืนนี้ครับ FC ครับผม น้องถุงเงินโทรมาตอนดึกๆพ่อไหวกำลังว่าจะนอน
FC เขาก็ได้นะเขาโทรหาถุงเงินเขาบอกเขาได้สามตัวแตกเลยนะพ่อไหว
พวก นะ ใครล่ะลูก
FC เขาโทรหาถุงเงินเมื่อกี้
FC ได้สามตัวแตกเลย
ครับเขาบอก
นะ
ของถุงเงิน
เออ
ขอบัญชีหน่อยสิเออบัญชีธนาคารน่ะ
พ่อกำลังทำคลิปอยู่นะลูก
ID มาโอน ทำคลิปใครอ่ะ
ทำคลิปถุงเงินนี่แหละ กำลังอัดคลิปอยู่ถุงเงินพูดนี่แหละ
ครับแล้วก็ แกให้อ่ะ ให้ถุงเงินอยู่ จะขอเบอร์ ตอนนี้บอกจะบอกไม่เฮียงให้ ครับจะให้ค่าน้ำแดง
บอกให้โทรหาไม่เฮียงเลยลูก FC โทรมา บอกโทรหาพ่อเลย เอาเลข
บอกว่า
น้องถุงเงินแตกครับ FC ครับผม คลิปสุดท้ายนะครับเนาะพ่อไหวว่าจะลงเบอร์ห้อง209แต่ไปลง902น้องถุงเงินบอก207ครับ FC ครับผม ก็เลย
เขาส่งเงิน
เข้าคลิป
บอกแล้ว
สุดท้ายนี่เข้าโต๊ดครับ FC ครับผม แต่คลิปก่อนๆคลิปแรกๆอ่ะ นะครับเนาะเข้า3ตัวตรง ที่น้องถุงเงิน ตกต้น มะม่วง067แล้วก็พอคลิปที่2ก็มาบอก209เลขห้อง นะครับ FC ครับเลขห้องของพ่อไหวครับ FC เขาเข้าตรงๆของน้องถุงเงิน เดี๋ยวนี้กำลังพูดใจๆอยู่ครับเลขเข้า เลขเข้าก็เลยโทรมาทวงพ่อไหวครับ FC ผม
เขาบอกแล้วไง ก็ FC
แล้วก็2ตัวก็09นี่ครับ FC ครับ09 07 เข้าทั้ง2ตัวบน2
FC ครับ
3ตัวบนครับตรงๆ
FC ครับก็พรุ่งนี้นะ ไป ขี่เครื่องบินไปลาวนะ
ฮะ
ขี่เครื่องบินไปลาว
พรุ่งนี้ขี่เครื่องบินไปลาว
ตัวนั้นแหละตัวออกแล้วนะ
โอ้ตัวออกแล้วนี่บอกลูก
ครับ
โอ
ขี่เครื่องบินไปลาวนะ
้ ไปเที่ยวลาวเลย
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้
ที่พรุ่งนี้นะ ดีเลยนะ
ขี่เครื่องบินไปเที่ยวลาวเลยบอกลูก
209นะ ขี่เครื่องบินไปลาวเลยนะ
เบอร์ห้องพ่อนี่นะ
ครับ
โอ้
แล้วก็ต้องขอขึ้นหัวลงเลยนะ
เอาหัวขึ้นหัวลงด้วย บอก FC เลยลูกเอาหัวขึ้นหัวลง
ครับ
FC เลขของน้องถุงเงินแตก น้องถุงเงินว่าเครื่องบินเครื่องถุงเงินเป็นอะไรลูก
เครื่องถุงเงินพัง
เอ้ามันเป็นอะไรพังลูก
มัน มันขี่ไปลงทุ่งนา
ถุงเงินไปจอดทุ่งนา
ครับมันลงมันเป็นน้ำนะเขาทำกำลังหว่านข้าวไปเอาเงินไปหาแม่เนียงเอาเงินก็ขี่เครื่องไป
เออ เออ อืม อืม
ถ้ามันจะลงในบ้านไม่ลงมันไปลงอยู่กลางทุ่งนา
เนี่ย
เห็นไหมล่ะกลางทุ่งนาเป็นข้าวนะ
เออ เออ
ข้าวมันก็ศูนย์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เออ
90นะ
เออ
ก็บอกแล้ว
เออ เออ
บอกว่ามันไปลงอยู่กลางทุ่งนา
เออ
ก็เขากำลังหว่านข้าว
เออ อืม
ก็เป็นไงล่ะก็บอกแล้วไงบอกว่าหว่านข้าว
เออ อ้าวอย่า เขาหว่านข้าวเขาไม่ต้องไปตีเอาลูกเขาหว่านข้าวก็คือหว่านข้าว ของถุงเงินก็เข้าตรงๆอยู่แล้วล่ะ
ก็บอกของเงินที่ซ่อม เขาซ่อมเครื่องน่ะ
อืม
ก็อย่าลืมตัวนี้เป็น ไปลาว
อืม
ไม่แน่
อืม
มันออกแล้วออกอีกนะ
เออ
ก็เขียนไว้ก็ซื้อตาม
เออ
ต้องมันมาวันไหนวันหนึ่งก็มันก็ออกนะเรียกของเงินจะตามไปลาวตลอด
เหรอ เออ
ครับ
อืม
ของเงินไม่ยังได้ตลอดนะ
อืม
ลาว
อืม
ฟังของเงินน่ะถ้าเชื่อของเงินนะยี
เออ
ก็จะซื้อเยอะถ้าคนไหนไม่ฟังก็ไม่เป็นไร
อืม
คนไหนฟังก็จะซื้อเยอะซื้อเพราะซื้อขนมได้
เอา เออ เอาดีใจกับน้องถุงเงินครับ
จะซื้อเยอะ
FC ครับน้องถุงเงินแตก3ตัว207 209ก็2ตัวก็09อีกนะครับเนาะ เห็นว่าแตกตรงๆแต่โค้งสุดท้ายนี่สิครับ FC ครับมีเลขแค่3ตัวแค่2หางคือ902 209 207 702ก็เข้าของน้องถุงเงิน งวดนี้แตก3ตัวตรงครับ ของน้องถุงเงินออก2 3ออกงวดที่แล้วงวดนี้ออก3คลิป ครับเข้า2คลิป นะครับเข้า2คลิป คือ902 209แล้วก็09ครับ FC ครับผมเข้ามาตั้งแต่ คลิปแรกๆที่น้องถุงเงินตกเตียงอะไรนะลูก
ตกเตียง
อืม
พ่อไหวช่วยด้วย ก็ต่องวดไงพ่อไหว
เออก็ต่องวดอ่ะ
ที่ถุงเงินไปตกเตียง
เออ
บอกพ่อไหวช่วยด้วยช่วยด้วยนะพ่อไหวไม่ช่วยถุงเงินก็
อืม อืม
อาบน้ำไปทำงาน
อืม
ก็เปิดห้องไง
อืม
ก็บอกแล้วไง
อืม
เลขห้องพ่อจะออก
เออ
ก็067
อืม
067นะพ่อไหว
เออ อันนั้นตกต้นมะม่วงไม่ใช่เหรอ
06 ครับ
ไปตกต้นมะม่วง
ก็ตกต้นมะม่วงอีกก็067นะ
เออ
มันก็2ตัวมันก็ได้แล้วนี่
เออ
ขึ้นสู่ลง
เออ อืม
ที่ตรงนั้นก็บอกจะลืมห้องนะพ่อไหวนะ
อืม
จะลืมห้อง
อ่า
209เงินก็บอกพ่อไหวอยู่
อืม เออบอกพ่ออยู่แต่ว่าพ่อ เวลาไปซื้อลอตเตอรี่มันไม่มีขายพ่อก็เลยไม่ได้ซื้อ วันสุดท้ายไม่มีลอตเตอรี่เลยลูกที่ไหนก็ไม่มีขายเลย เขาขายหมดตั้งแต่วันที่ 1วันไหน
พ่อซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันออกบน
ก็ออกเอารางวัลที่ 1นะลูก <laughs> อยากได้รางวัลที่ 1ก็เลยไปหาซื้อแต่ลอตเตอรี่นะลูก
จะหวังทำไมล่ะ ได้3 ตัว 2 ตัวให้มันได้กันนะ
อืมเนาะบุญนะลูกมันอยู่ที่บุญเรา ไหนว่าถุงเงินอยากได้เครื่องบินใหม่ลูก
ครับ
เออ
ผมไม่อยากได้แล้ว
เอ้าทำไมไม่อยากได้แล้วก็เลขมันแตกแล้วนี่
ก็พ่อไหวนะไม่ซื้อให้ถุงเงิน
สาม โอ้พ่อ
ถุงเงินก็ไม่อยากได้แล้ว
เออพ่อดันไม่ซื้อหวยพ่อก็เลยไม่ถูก อืม ไม่ถูกก็ซื้อได้ลูกทำไมจะซื้อไม่ได้ เอาไหมล่ะ
ก็พ่อบอกว่าไม่ซื้อให้ถุงเงินถุงเงินก็ไม่อยากได้แล้ว
โอ้ โอ้ เอางวดใหม่ก็ได้ลูกงวดใหม่เอาอะไรเอารถถังบอก
รถอะไรก็ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอาครับ
ไม่เอา
ครับ
อืม อ๋อ อืมอ๋อ เห็นถ้า FC ซื้อให้เอาไหมลูก
ไม่เอาครับ
อ๋อมีรถขี่อยู่ใช่ไหม
ครับไม่อยากไปไหนแล้วอ่ะ
รถ เออดีแล้วลูกไม่อยากไปไหนไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่บ้านนั่นแหละ เอาแต่เลขของถุงเงินนั่นแหละ ขอให้มันถูก เอาถูกทุกงวดกันเลย ก็ดีใจแล้วลูก
เพราะมันจะเป็นพญานาคนะพ่อ
ฮะ
ระวังนะ
อะไรลูก
มันจะเป็นพญานาคให้ได้
โอ้ถุงเงินจะเป็นพญานาคให้ได้
ครับ
ก็ถุงเงินเป็นพญานาคอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เขาเป็นแล้วอยากให้คนเห็นนะคนไหนอยากเห็นตรงเงินทำให้เห็นเลย
อ๋อ โอ้ถุงเงินจะทำให้เห็นเลย
ครับ เงินจะทำให้เห็นนะ
อืม เออ
ทำเป็นงูให้เห็นแล้วนะ
เออ
พญานาคนะ
เออ
คอยดูนะ
เออ
ถ้าคนไหนมีบุญนะจะเห็นตรงเงิน
เออ
ถ้าคนไหนไม่มีบุญหนูไม่เฮียง
เออ
ไม่เห็นนะ
เออ
ถ้าเห็นนะก็เห็นแต่ไม่เฮียงคนเดียว
อืม
ไม่เฮียงก็เห็นรางวัลแล้วนะ
เออ
ก็เห็นเสด็จพ่อกับเสด็จแม่เป็น
เหรอ
ครับ
อืม
ไม่เฮียงก็เห็นแล้วนะ
อืม
ตัวใหญ่มากเลย
เหรอ
ตาแดง
เออ
เสด็จแม่ตาสีครีม เสด็จแม่เป็นสีฟ้า
อืม อ๋อตาเสด็จแม่เป็นสีฟ้า
ครับตาเสด็จพ่อเป็นออกสีเหลือง
เออ อ๋อตาเสด็จพ่อออกสีเหลืองๆอ๋อ
ๆครับ
อืม อ๋อตัวใหญ่ไหมลูก
ตัวใหญ่ครับ
เสด็จพ่อตัวขนาดไหนลูก
หอนแดงด้วยนะหอนแดงด้วยนะ
หงอนแดงด้วย
ครับ เสด็จพ่อเป็นหอนแดง
อืม โอ้มีหงอนแดง
ก็ทำหุ่นให้ถุงเงินนะ
เออ
ก็ทำหอนแดงให้ถุงเงิน
เหรอ
แล้วก็ตาสี เหลืองนะตาถุงเงินสีเหลือง
เจ๊ อ้าวตาสีเหลืองวะลูกถุงเงินจะเอาตาสีเหลืองวะ
ครับ ครับ
อืม
ตาถุงเงินสีเหลืองนะ
อืม เออ อ้าว
ก็ซื้อ ก็เหลืองหมดเลยนะของถุงเงิน
เออ เออ
เป็นสีทองทอง
เออ
ถ้าถุงเงินเป็นสีทองชุดของถุงเงินก็สีทอง
อ๋อ อืม อ้าวเลขน้องถุงเงินนะครับ FC ครับเข้าเพราะว่าถุงเงิน FC ว่าออกคลิปน้องถุงเงินกี่คลิปงวดที่แล้วออกคลิปน้องถุงเงินแค่3คลิปครับ FC ครับผม อันนี้เป็นคลิปที่2คลิปแรกกับคลิปที่2อยู่ด้วยกันครับ FC ครับผม คลิปแรกกับคลิปที่2นี่อยู่ด้วยกันนะครับเนาะแล้วก็มา คลิปที่3คลิปที่3คือเมื่อคืนนี้ครับ FC ครับผม น้องถุงเงินโทรมาตอนดึกๆพ่อไหวกำลังว่าจะนอน ครับก็เลยออกคลิปตัวนี้พ่อไหวก็เลย ง่วงๆหน่อยครับทีก็เขียนตัวเลขกลับไปที่จริงแล้วว่าจะเขียน209ที่จริงมันก็ถูกนะตัวไหนก็ได้เหมือนกันแหละเราก็ต้องไปหมุนอง6ประตูออกนะครับ FC ครับผมก็3ตัวตรงๆของน้องถุงเงินครับ FC ครับ น้องถุงเงินก็เลยบอกว่าให้รอเอาไว้เดี๋ยวน้องถุงเงินได้จะมาบอกใช่ไหมลูก
ค่ะ
พอถุงเงินได้ถุงเงินก็จะรีบมาบอกเลย
ค่ะ
เอา นี่แหละถ้าได้ปุ๊บก็รีบมาบอกกับ FC ครับผมเพราะว่าให้ FC จะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ต่องวดนะครับนะพอลอตเตอรี่ออกมาปุ๊บก็รีบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เลย ถ้าก็เห็นว่าน้องถุงเงินก็ไม่เข้ามาหลายงวดก็เลยถูก FC ก็เลยห่างๆไปนะครับเนาะ
ก็บอกแล้วไง
กดรอไว้นะครับ FC ครับผม
ไม่ใช่ว่าผมมันจะบอกให้สามตัวแตก
เออ
ไม่ฟังถุงเงินเป็นไงล่ะเป็นไงสมน้ำหน้าดีไหมล่ะ
เออ เออ
ไม่อยากฟัง
อืม
ป้าถุงเงินไม่บอกไม่ถูกใช่ไหม
เออ
ได้เป็นคนอื่นพูดใช่ไหมไม่ใช่เมียงพูดนะถุงเงินพูดเอง
อืม อืม
เมียงก็พูดหวยไม่เป็น
อืม
เมียงก็ได้ทำแต่งาน
อืม
ถ้าถุงเงินไม่เข้า
อืม
เมียงก็ไม่รู้ต
เอัอ
วเลขหรอก เพราะนอกแต่แม่เมียงเขาจะฝันเขาจึงจะบอก
อืม เออ
เมียงก็ฝันแม่นนะ
เออ เออบอกให้ FC กดรอไว้เป็นลูกเดี๋ยวถุงเงินจะบอก
FC กดรอนะเดี๋ยวถุงเงินบอก
อืม
แม่เงินบอกว่า
อืม
แม่เฮียงอ่ะ มีเลขลอยลงในมือแม่เฮียงนะ
เออ
ถุงเงินเขียนใส่มือแม่เฮียง
เหรอ
ระวังนะ
เออ
จะเป็นลาวแตกสามตัวด้วยนะ
เออ อ่า
รู้ไหมตัวไหนอ่ะ
อ้าว ครับ
ระวังนะสามตัวแตกนะ
เอออืม
362
โอ้อืม
ถุงเงินเขียนให้แม่เฮียง
โอ้
ทำเป็นลอยลอยลอยมา
เอานี้คือเลขงวดที่ผ่านมาครับ FC ครับแตก3ตัวน้องถุงเงินนะครับนอกก็ยินดีกับน้องถุงเงินด้วยครับ FC ครับผม เอา
งวดที่แล้วถุงเงินเขาบอกตัวนี้นะ
ครับ อืม